คลิปวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรเรียกผู้ปกครองมารับชมด้วยกันนะครับ
ครับสวัสดีครับ ในนามช่างกิจฟาร์มนะครับเนาะผมช่างกิจครับผม วันนี้ก็เป็น YouTube ที่เพิ่งหัดทำนะครับเนาะวันนี้ยังไม่มีลำโพงนะครับเนาะสั่งมาแล้วแต่ยังลำโพงยังมาไม่ถึงนะครับเนาะ อาจจะมีเสียงให้หายไปบ้างนะครับเนาะก็โทรมาถามอีกครั้งหนึ่งจะมีเบอร์โทรอยู่ที่ ใต้รูปอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูราคางัวกันเลยนะครับเนาะถ้าสนใจก็โทรมานะครับเนาะ มาเริ่มตัวแรกเลยครับ
โอเค
อันนี้เป็นตัวผู้นะครับตัวผู้เป็นพ่อพันธุ์ได้นะครับ อายุเขายังอ่อนๆอยู่ครับ2 ขวบครับ ทับเป็นแล้วนะครับทับเป็นแล้วตัวนี้ทับเป็นแล้ว หน่วยก้านก็พอไปได้ครับสีก็ไม่เท่าไหร่ก็ตามราคาเขานะครับเนาะ ถ้าสีดีกว่านี้ก็คงจะต้องแพงกว่านี้แหละครับแต่หน่วยก้านเขาถือว่าดี คุมฝูงไทยได้ คุมได้แน่นอนครับทับได้แน่นอนการันตีที่ช่างกิจนะครับเนาะช่างกิจการันตีให้ว่าทับได้แน่นอน มาดูส่วนขาเขานะครับเนาะสี เขาก็ยังมีหงตัวเมียนิดหน่อยแต่ฝึกเอาสอนเอานะครับ ฝึกเอา โอเคอ่ะดูรอบ ถึง150อัพ150ได้ไหม
ได้ได้
ได้ไหมได้ไหมท่านทอม
ได้อยู่พี่150
150เอาลองกระโปรงดำข้อดำ
ครับ
เป็นโบ๊ทนะครับเป็นโบ๊ทตัวนี้โบ๊ท
ตัวนอกสวยหัวสวยครับผมตัวนี้
อนาคตไปไกลอยู่ตัวนี้อยู่2 ขวบนิดๆครับ
ครับผมราคาเท่าไหร่นะพี่
ตัวนี้เปิดอยู่ที่45,000ครับ
45,000เนาะครับเนาะ
45,000เอาราคาแบบย่อมเยาราคาเนื้อไปเลยครับ45,000ทับได้แน่นอนครับ
ครับผมใครสนใจติดต่อก็โทรหาช่างกิจเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะเบอร์โทรไว้ด้านล่างนะครับ
แต่ถ้า แต่วันนี้จะถ่ายไม่เยอะนะครับเอาประมาณก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
เอาตัวไหนดี
เดี๋ยวไปตัวต่อไปเลยครับพี่ ไป
มาใกล้ๆหน่อยไม่ได้ยิน
<laughs>
<laughs> อันนี้เป็นชาโลเล่เนาะชาโลเล่ชาโลเล่ ชาโลเล่ อันนี้เป็นชาโลเล่นะครับชาโลเล่อันนี้ช่างกิจขอถ่ายนะครับเนาะ เป็นชาโลเล่นะครับ เป็นแม่สาวนะครับเนาะอันนี้หัวหลุนธรรมชาตินะครับเลือดมาสูงอยู่นะครับเนาะ แข้งขาใช้ได้นะครับเนาะ ขึ้นแล้วนะครับขึ้นแล้วครับตอนนี้กำลังจะเอาตัวผู้ที่ว่าตัวเมื่อกี้ตัวนี้เข้ามาทับนะครับ ขึ้นแล้วหนึ่งครั้งแต่ตอนนั้นเขาลงเพิ่งเอาตัวผู้เข้ามานะครับตัวนี้ขายอยู่ที่25,000 บาทนะครับชาโลเล่ตัวนี้ครับ25,000 บาทดูต่อเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชาโลเล่แต่อวัยวะเพศดำนะครับเป็นติดมั่นนิดๆนะครับ เป็นชาโลเล่ติดมั่นนิดๆนะครับตัวนี้ก็25,000 บาทนะครับ เอามาที่ควายบ้างนะครับเป็นควายตัวเมียนะครับ ควายตัวเมียคุณครับจูงได้จูงง่ายครับตัวนี้ ควายตัวเมียนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ 32,000 บาท เดี๋ยวต่อเลยนะครับต่อไปไว้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นงัวไทยนะครับไทยกลางนะครับเป็นสีแดงๆ เป็นสีแดงๆนะครับ สีแดงๆนะครับ มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 25,000 บาทครับ มาดูตัวไหนเนาะเอาตัวนี้เลยครับตัวนี้ เป็นแม่แองกัสนะครับ เขามีลูกสาวนะครับแต่ขายแยกนะครับ ตัวนี้ขายอยู่ที่ 32,000 บาทนะครับ เดี๋ยวนะสูงประมาณ140 เซนนะครับ รายละเอียดโทรมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะยังไม่ใช่มืออาชีพนะครับช่วงนี้ <laughs> เป็นแม่สีมุมนะตัวนี้แม่สีมุม แม่สีมุมตัวนี้อยู่ที่ 22,000 ครับ
22,000เด้อคุณผู้ชม
22,000 22,000ครับนะครับต่อเลยนะครับตัวนี้ 26,000 บาทครับ 26,000 บาทสูง130ขึ้นนะครับ
โอ้งามนะครับตัวนี้
สูง 130ขึ้นครับผมครับ
ราคาไม่แรงนะครับตัวนี้
เอาพูดได้แล้วเนี่ย
สวยด้วยครับผม
หรือท่านทอมพูดได้แล้วเนี่ย
พูดได้แล้ว
ต้องถอนก่อนไหมท่านทอม
เขินเขิน
ต้องถอนก่อนไหม
เขินกล้องพี่
เอาโอเค
ซ้ำ
นี่แองกัสพา
ครับผม
นี่เขาเรียกสีกับนี่
ตัวนี้ลูกผสมอะไรครับพี่
สีสวยครับ เป็นบรามันผสมแองกัสบรามันครับตัวนี้
ประมาณเนาะครับเนาะช่วงยาวดีนะครับตัวนี้
แล้วก็ ช่างกิจแนะนำให้ไปใส่บีบัตเตอร์หรือว่าใส่เป็นบรามันเรียบร้อยครับลูกออกมาน่ารักแน่นอนครับ
โอเคครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ครับพี่
โอ้ตัวนี้ครับ ว้าชาเนี่ย 30,000เอา
<laughs>
31,000
31,000นะครับเนาะ
ครับผมครับ
โอ้งามงามด้วยครับตัวนี้
31,000 สวยไหมท่าน
สวยสวยครับ
ท่านมาท้องหรือยังแต่ผมว่ายังไม่ท้องนะ เดี๋ยวผมจะหมอมาตรวจ
วัวสาวเนาะพี่เนาะ
เดี๋ยวผมจะหมอมาตรวจเย็นนี้แหละ
โอ้เดี๋ยวหมอมาตรวจ
นัดหมอมาแล้วนัดหมอมาแล้ว
ครับผมโอเคครับ ตัวนี้เป็นวัวสาวไหมพี่
หัวสาวครับหัวสาว
วัวสาวครับผม ครับโอ้ใครชอบลายๆแบบนี้เด้อสนใจโทรหาช่างกิจเลยนะครับเนาะ
โอเคเอาดูตัวต่อไปดูตัวต่อไป
ครับผม ครับผม ดูบรรยากาศวัวก่อนนะครับวัวของช่างกิจนะครับ อยู่ราวๆ60ตัวนะครับ รอบนี้ อากาศยามเย็นสดชื่นครับผมบรรยากาศฟาร์ม ครับผมเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับพี่เนาะ ครับผม
คือของเรานี่ดูทางมีสองช่องทางนะครับ
ครับผม
ก็ใช้ของอนันต์นอนทัวร์อยู่เหมือนเดิมนะครับเนาะแต่อันนี้ก็คือช่างกิจทำเสริมไม่เฉยทำสมก็ทำเสริมกับคุณทอมนะครับเนาะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวมาเอาไว้ถ่ายเอาไว้ดูว่าอันนี้คือถ่ายเฉพาะในฟาร์มนะครับเนาะ
ครับ
ก็อาจจะมีไปดูสนามไปดูงัวกันบ้างเวลาซื้องัวซื้อยังไง
ครับ
ต่อรองกันยังไงดูสภาพงัวแบบไหน
ครับ
แล้วช่างกิจต่อไปช่างกิจจะพยายามที่จะบอก
ครับผม
ไม่ใช่ว่าสอนนะจะชี้แนะว่า งัวอย่างนี้ลักษณะนี้จะซื้อขนาดนี้ครับผมอย่างตัวนี้ผมขายอยู่ที่
ครับ
24,000 บาท
โอเค
ครับผมผ่าน
24,000นะครับท่านผู้ชม
24,000 บาท ผมขายอยู่ที่ 24,000 บาท เอามาตัวไหนอีก
สีแดงเม็ดข้าวเปลือกนะครับเนาะ
ตัวนี้ตัวนี้เลยตัวนี้เลยต่อตัวนี้เลย
ครับผม
ตัวนี้เป็นลูกกระทบครับนี่ลูกกระทบ
ลูกกระทบอายุประมาณกี่เดือนพี่ตัวนี้
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณปี 4 เดือนครับ
ปี 4 เดือนครับผม
แต่ตัวนี้เขาจะต้องเงือเกือบ2 ปีเขาถึงจะทับนะครับ
ครับผม
เพราะงัวพวกนี้เป็นลูกกระทบ
ตัวนี้เป็นวัวสาวเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมวัวสาว
กระทบ ยังไม่ได้สนสะพาย ตัวนี้ผมเปิดอยู่ที่ 26,000
26,000โอ้
ครับผมครับ
ราคาพอฟังนะครับเนาะแข้งขาดีนะครับตัวนี้ สูงยาวดีด้วยนะครับ
มาตัวนี้เลยมาตัวนี้เลย
ครับผม
ตัวนี้เป็นงัวหยักแดงครับเป็นงัวหยักแดงเขาเรียกงัวสีข้าวเปลือกครับ
หูเสียข้าวเปลือก
สีข้าวเปลือก
สีข้าวเปลือกครับผม
โอเค
โอเค
ตัวนี้
โอ้หูไปโดนอะไรมาล่ะพี่เฮ้
หูบินหูบิน
หูบินนะพี่เนาะ
เอาค่าหูบินปกติจะขายอยู่ 26,000 25,000 ขาย
โอ้
23,000 ไปค่าหูบินหน่อยหนึ่ง
โอ้ 23,000ครับท่านผู้ชมวัวถูกๆอย่างนี้หาไม่ได้แล้วเด้อ
<laughs> เรามาดู
เวทนี้ทรงนี้ครับผมโทรมาเลยนะครับ
เรามาดู คือใหม่ๆเราไม่อยากจะให้คลิปนานเนาะ
ครับผม
เราถ่ายแค่พี่เปิดแค่นี้ก่อนหรือจะดีก็มาดูที่ฟาร์ม
โอเค ครับ
หรือท่านอยากดูละเอียดก็สามารถโทรมาทางเบอร์ผมจะเป็นเบอร์ไลน์
ครับผม
ครับติดต่อมาทางไลน์แล้วก็จะเปิดกล้องคุยกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
นะครับเนาะ เรื่องราคาจัดส่งก็กิโลละ15 บาท
ครับผม
เต็มคำรถครับ1 ตัวก็15
ครับ
บาทหรือว่าเต็มรถก็กิโลละ15 บาทเช่นกันครับผมครับตามระยะทางนะครับเนาะ
ครับ
แต่ถ้าไม่ต่อรองกันมากมายเดี๋ยวก็ช่างกิจก็ดูแลช่วยเหลืออยู่แล้ว
ครับ
ครับจะดูแลให้
ครับผม
ต่อไปเราก็จะไปดูการเลี้ยงปลายังไงการต่อไปก็จะมีแจกหน่อกล้วยนะครับเนาะแจกหน่อกล้วยก็กำลังจะฟื้น
ครับ
ครับกำลังจะออกหน่อครับผม แล้วก็ วันที่ 20ผมจะพาไปดูซื้องัวที่ตลาดนัดโคกระบือหนองกรุงกระต่ายอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ผมจะพาไปซื้อไปดู ว่าเราจะซื้อขายกันยังไงนะครับเนาะวันนี
โอเคครับผม ครับผมเดี๋ยวไปดูพ้ร้อมๆกันนะครับ
ก็จะไม่มีอะไรมากมีแค่นี้เดี๋ยวคลิปก็จะยาวเดี๋ยวคลิปจะยาวเพราะว่าเราฝึกทำนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ก็รอไม้นิดนึง
ครับผม
นะครับน้องกันก็ฝากกดติดตาม กด Subscribe <laughs> เลยนะครับเอาช่างกิจ
เอ กดไลค์กดแชร์ให้ช่างกิจด้วยนะครับผม
โอเคอันนี้ช่องของฟาร์มเลยนะครับเนาะ
ครับผม
ครับผมครับ ถ่ายทำโดยคุณทอมนะครับเนาะ
ครับผม
คุณทอมคนที่ไหน
คนอ่างทองครับผม
เป็นเขยที่ไหน
เคยโคราชจ้า
คนโคราชผมก็คนโคราชนะครับคนโคราชก็โทรมาด้วยครับเด้อ
<laughs> จ้า
ที่ไหนก็เราก็รักใครเนาะดูแลกันนะทอมนะ
ครับผม
ดูแลฟาร์มฝากดูแลด้วย
ครับเดี๋ยวพี่ตัวนี้เท่าไหร่นะพี่เนี่ย
ผมก็ค่าหูบินเอา 23,000
23,000เด้อคุณผู้ชมตัวนี้นี่รีบโทรมาหาเด้อ ราคาไปได้เลยเด้อครับตัวนี้ไม่แพงครับผมหน่วยก้านดีด้วย
อันนี้ลูกสาว เอาเก็บไว้ก่อน
เอาเก็บไว้ก่อนนะครับเนาะ
เมื่อก่อนเป็นหนี้เยอะขายเดี๋ยวนี้หนี้ลงมาหน่อยนึงละ <laughs> โอเคเอา
<laughs> เอาเก็บประจำฟาร์มนะพี่นะ
เดี๋ยวจะข้าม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 
โอเคครับพี่มีอะไรปิดท้ายไหมพี่วันนี้
คำคม อย่าเพิ่งเดี๋ยวคำคมไปใส่อยู่คลิปของอนันต์นำทัวร์แล้วกัน
เอาได้ครับผมนะผม
<laughs> ช่างกิจสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ